สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าปู่เจ้าย่านะครับวันนี้ทางกลุ่มเจียงของเรานะครับได้มามอบนะครับมอบเงินเพื่อสนับสนุนในการจัดกิจกรรมที่งานประจำปีทุ่งศรีเมืองอุดรของเราครับพี่สุริยะครับ
ครับ
วันนี้นะครับเราได้มามอบนะครับมอบเป็นเงินเพื่อให้ไปสนับสนุนนะครับในการจัดกิจกรรมจัดงานที่ทุ่งศรีเมืองนะครับที่ศาลเจ้าปู่เจ้าย่าเนาะ
ครับ
นะครับสำหรับกลุ่มเจียงของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมิตซูเจียงนะครับหรือว่าจะเป็น BYD ของเจียงของเรานะครับวันนี้ก็มาร่วมสนับสนุนนะครับแล้วก็บรรยากาศเนี่ยครับด้านหลังของผมนี่ครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่ศาลเจ้าปู่เจ้าย่านะครับหลังจากที่เรามอบแล้วครับพี่สุยาครับ เราก็จะมาทำการกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลกับทีมงานของเราทุกคน
ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากที่มอบไปแล้วนะครับวันที่น่าจะประมาณวันที่4ที่5เนาะ
ครับ
ก็จะมีในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นพวกหมูหรือเป็นของชำร่วยที่ทางศาลเจ้าปู่เจ้าย่ามอบให้กับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับทีมงานของพวกเรา
ครับ
นะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 นะครับพรุ่งนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับเป็นงานกิจกรรมทุ่งศรีเมืองนะครับที่จัดขึ้นเป็นวันแรกนะครับไปก็ประมาณ 10 กว่าวันเนาะประมาณ 12 วันนะครับงานกิจกรรมของเราใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอยากจะมาร่วมกิจกรรมร่วมสนุกสนานในงานทุ่งศรีเมืองของเราก็เชิญได้ที่ลานทุ่งศรีเมืองนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปกราบไหว้เคารพเพื่อเป็นสิริมงคลกับทีมงานของเราทุกคนครับเชิญครับ
ใช่ครับ ครับผมครับ ครับสำหรับ ส่วนของตัว งานทุ่งศรีเมืองนะครับก็มีกันทุกปีนะครับทางเจียงของเราก็ได้สนับสนุนร่วมกับกิจกรรมของงานประจำปีกับทุกปีนะครับ และปีนี้นะครับเจียงของเราก็มีเรื่องของตัวแบรนด์ใหม่นะครับ BYD นะครับเข้ามาเป็นอีกส่วนหนึ่งของเจียงของเรานะครับตรงนี้ก็เป็นช่วงที่ทางแบรนด์ก็ให้การสนับสนุนทุกกิจกรรมนะครับก็มาร่วมนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับชาวจังหวัดอุดรธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ให้มาเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองนะครับรวมถึงนะครับมีโอกาสก็มากราบไหว้สักการะที่ศาลเจ้าปู่ย่านะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ครับ
ยังไงก็ เชิญนะครับเรียนเชิญ
พี่สุริยะครับวันนี้เป็นวันสิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวเรามา ลองเสี่ยงทายกันดูหน่อยเผื่อเราจะมีโชค
อ๋อโอเคครับ
ให้พี่สุริยะลองเสี่ยงทายดูครับ
โอเคได้ครับได้ครับ ลองเลยนะครับโอเคครับ
ครับ
เลขไหนจะออก นี
นี่ออกแล้วครับ
่ออกมาแล้วครับ
พรุ่งนี้เป็นวันที่1นะครับ
15ครับผม
15